เรื่องยาบ้าท่านผู้ชมว่ามาสิมีความเห็นยังไง มีความเห็นยังไง ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วเพราะว่าคุณหมอชลน่านก็ให้สัมภาษณ์ก็ชัดพอสมควรใช่ไหม
ค่ะ ยาบ้าเนี่ยกำหนดเอาไว้ 5 เม็ดว่าสันนิษฐานเป็นผู้เสพก็จริงอะค่ะ แต่ให้ดูปัจจัยแวดล้อมอื่นๆด้วยนะคะ ถ้าปัจจัยแวดล้อมอื่นๆชี้นำไปว่าคุณเป็นผู้ขาย แม้เม็ดเดียวคุณก็จะโดนจับในฐานะผู้ขาย
แล้วเรื่องนี้ไม่ได้มีครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ค่ะ
มันกำหนดมาตั้งแต่อดีตแล้ว
ใช
ตั้งแต่พรบยาเสพติดปี
่
22 ครั้งนั้นนี่ก็กำหนดเอาไว้ 15 เม็ดใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
แล้วต่อมา ก็มาต่อเนื่องในช่วงรัฐบาลคสช.ใช่ไหมน้องไบร์ท
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็มาใช้ 5 เม็ด
ตอนนั้นกำหนด 5 เม็ดค่ะ
เพราะฉะนั้นณจนถึงก่อนที่ประกาศใช้ใหม่ตามพรบตามประมวลยาเสพติดก็ยังต้องถือว่า 5 เม็ดอยู่ มุมหนึ่งก็เหมือนเดิม ถ้าฟังจากคุณหมอชลน่านนะ เพราะก่อนหน้าคุณอนุทินชาญวีรกูลอดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขเคยเสนอ
1 เม็ด
เม็ดเดียว
1 เม็ดให้เป็นผู้ป่วยถ้ามากกว่า 1 เม็ดคือผู้จำหน่าย แต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยไม่ผ่านความเห็นชอบจากครม.ค่ะ
แต่เรื่องนี้ต้องยอมรับมันเป็นดราม่าอย่างแน่นอน
ค่ะ
คนชาวบ้านไม่รู้สึกว่า ทำไม จะต้องไปให้โอกาส ถึงแม้ว่าหลักการของการทำกฎหมายนี้อันนี้ไม่ได้เข้าใครออกใครนะ มันเป็นเรื่องที่จะต้องใช้หลักการเรื่องถ้าเป็นผู้เสพโดยแท้ต้องแก้ด้วยการบำบัด เพราะมันก็ล้นคุกเนี่ยท่านผู้ชม แต่อย่างที่บอกไป นี่คือข้อสันนิษฐานเบื้องต้นกรณีไม่มีพยานหลักฐานอื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้สันนิษฐานว่าเสพ
ค่ะ
แต่ถ้ามีพยานหลักฐานอื่น
แม้เม็ดเดียวก็ถือว่าเป็นคนขายค่ะ
ขณะเดียวกันกฎเกณฑ์ที่ว่านี้ เมื่อถูกจับและยินยอมเข้ารับการบำบัด ก็จะไม่ถูกดำเนินคดี แต่ถ้ากรณีไม่ยอมเข้ารับการบำบัด แม้จะครอบครองไม่เกิน 5 เม็ด
แต่คุณก็จะต้องถูกดำเนินคดีฐานครอบครองยาเสพติดโทษก็คือจำคุกไม่เกิน 1 ปีนะคะ
นี่
คือคุณหมอชลน่านพยายามอธิบายว่าไม่ได้นั่งคิดขึ้นมาเองนะไอ้5
ท่านผู้ชม
เม็ดเนี่ยเป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วก็แพทย์ด้านสุขภาพจิตของกระทรวงสาธารณสุขมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาร่วมกันแล้วกว่าจะออกมาเป็นประกาศกฎกระทรวงเนี่ยค่ะต้องเข้าครม.มาก่อนและถึงจะพิจารณาเห็นชอบออกมาเป็นประกาศกฎกระทรวงยืนยันว่าพิจารณาร่วมกันกับปปส.และทุกฝ่ายเห็นชอบแล้วค่ะ
อ้าวท่านผู้ชม นี่ แต่ดูเหมือนประชาชนอย่างน้อยคนดูรายการเรานะ ยังด่าต่อเนื่องเลยเนี่ย น้องไบรท์
บอกขาย4 เม็ดแล้วเอาไปบำบัด คุณผู้ชมบอก
อ่ะนี่ มันก็เป็นเรื่องที่อธิบายยากนะ อันนี้ไม่ได้เข้าใครออกใครนะท่านผู้ชม ใช่ไหม หลักสันนิษฐานเนี่ย ถ้าไม่มีพยานหลักฐานอื่น
ค่ะ
ให้ถือว่าเป็นผู้เสพ
ค่ะ
เปิดช่องให้ลำบำบัด ถ้าไม่บำบัดก็ดำเนินคดี
ในฐานครอบครองนะคะ
ซึ่งมีโทษจำคุก 1-10 ปี
ใช่ถ้าขาย ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าฐานครอบครองเฉยๆจำคุก
ไม่เกิน 1 ปี
1 ปีค่ะ
ไหน อ้าวใจเย็นๆท่านผู้ชมโอ้โห ร้อนแรงมากเลยเรื่องนี้ ฮะ อ้าว เนี่ย จริงๆนะ ร้อนแรงสุดๆมาหรือยัง ถ้ายังไม่มา ฮะ โอ้ร้อนแรงมากเลยนะน้องไบร์ท ขายครั้งละ5 เม็ดก็พอ บำบัดเต็มแน่ครับรอบนี้ นี่เสพกันบันเทิงเลย คือต้องยอมรับหลังๆเนี่ยมันเต็มไปด้วยคดี เรื่องราวที่เกี่ยวกับการหลอนการคลั่ง
หลอนคลั่งแล้วก็
แล้วก็ก่อเหตุ
ทำร้ายพ่อแม่
ไม่เว้นแต่ละวัน
ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วก็มันจะมีมุมที่คุณผู้ชมมองว่ามัน
คนไม่เห็นหลักวิธีของการบำบัดที่เห็นผลด้วยไหม
เพราะว่าพอบำบัดเสร็จกลับมาหลายคนก็บอกมันก็เหมือนเดิมใช่ไหมคะกลับไปก็ไปเสพต่ออีกเหมือนเดิม
นี่ไง นี่ไง
แล้วก็จะมีมุมที่คุณผู้ชมมองว่ามันเป็นการเปิดช่องให้ใช้ดุลพินิจก็เปิดช่องเหมือนกับ รีดไถ กันได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า
อ้าว เนี่ย ความเห็นส่วนใหญ่นี้ไม่เอาด้วยเลยนะเนี่ย
ไม่ควรมีแม้แต่1เม็ดคุณผู้ชมบอก1เม็ด ไม่ควรมีแม้แต่1เม็ด
นี่ <coughs> อ้าวไม่มีกองเชียร์หมอชลน่านเลยเหรอ ฮะ ยังไง อาจใจเย็นๆท่านผู้ชมแสดงความเห็นเข้ามา
บอกว่าไม่ควรมีแม้แต่1เม็ดถึงจะจัดการกับพวกรายย่อยได้
ขอให้คนผ่านกฎหมายครอบครัวโดนคนติดยาหลอนเชือด
โอ้ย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 
มีความโหดมาก นี่ไง คือถ้าเอาคุณหมอชลน่านมาเข้าสายก็เหมือนกับที่เราบอกไปนี่แหละ ไม่ได้พูดอะไรมากกว่านั้นได้หรอกใช่ไหม
คุณหมอก็จะอธิบายว่าที่มาที่ไปมัน
หรือจะได้ถามอะไร
มายังไงมันไม่ได้มาเกิดยุคของคุณหมอคุณหมอกำลังพยายามอธิบายว่ามันมีมาตั้งแต่ยุคก่อนหน้านี้แล้วอ่ะใช่ไหมคะเรื่อง5 เม็ดเนี่ย
ปัญหาล้นคุกก็ไปแก้ที่คุกไม่ใช่แก้ที่กฎหมายนี่ความดุเดือดเห็นไหม นี่ จ้างเด็ก10 คนก็ขายได้50 เม็ดแล้วสบายๆ โอ้โหดุเดือดมากเลยเนี่ย
เด็กติดกันทั่วหน้าแน่ๆ ยาเสพติดไม่ควรมีแม้แต่1เม็ด
ไหน ดูความเห็นก่อน เอามาพี่ยุทธคืออะไร
หมายถึงเอาคุณหมอมาเหรอคะ
ไม่เดี๋ยวจะชนกัน
กับคุณเผ่าภูมิ
ใช่ไหม เดี๋ยวมันชนกัน แต่ประเด็นนี้ร้อนแรงจริงนะ
ยาบ้า
ต้องยอมรับนะ
เฮโรอีนอีก300มิลลิกรัม
แต่เฮโรอีนพี่ก็เข้าใจยากนะ
เฮโรอีนมันเป็นยาเสพติดขั้นสูง
แต่มันก็ ใช่ไหม เดี๋ยวดูความเห็นนิดนึงนะ รอท่านผู้ชมด้วย ทนายตำรวจมีรายได้เพิ่ม ปราบไม่จริงเหมือนตอนหาเสียง ต้องทำแบบสิงคโปร์ประหารอย่างเดียวถ้ามียาเสพติดโอ้โห
อืม
มันต้องได้สัดส่วนกับโทษท่านผู้ชมครับ คงได้ยินข่าวกลั่งยากาศยิงอีกบ่อยๆ ยุคนี้แก้ไขแบบให้เข้าถึงง่ายเนี่ย ความเห็นเป็นอย่างนี้จริงๆนะ สำหรับประชาชนคนที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
คุณผู้ชมบอก
มันเลี่ยงไม่ได้เลยเนี่ยน้องไบรท์
ขนาดแค่1เม็ด ก็ทำให้คนตายได้หมายถึงก็ไปฆ่าคนได้
นี่ฮะ